ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ไม่ว่าเจออะไร ฉันจะอยู่ดูแลทั้งหัวใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ เธอไม่ต้องไปหวั่นอะไร คนคนนี้ยืนยันด้วยหัวใจ ว่าจะรักเธอไม่มีเปลี่ยนแปลง หลับตาเถอะนะคนดี ถ้าวันนี้มันเหนื่อยไป อย่าคิดว่าไม่มีใครเหมือนวันวาน จะคอยอยู่ข้างใจเธอ
อยู่ช่อง hasirai.com ค่ะเพื่อน วันนี้ก็ อยากให้นะคะเกี่ยวกับทำงาน YouTube เนาะพอดีอยาก วันนี้จะมาอบรมรุ่นพี่นะคะเพื่อนนะอบรมเกี่ยวกับการทำงาน YouTube นะคนที่เป็นทีมงานใน6คนนี้นะคะ มีใครบ้างเนาะ ตัวรับฟังให้ดีนะ นายมันใช้คือพี่โหน่เนาะ ฟังให้ดีนะ แล้วก็พี่รูน พี่โหน่ก็พี่รูนด้วย แล้วก็พี่เพชร พี่น้อย พี่แชมป์ด้วยนะคะ แล้วก็ พี่ต้อมด้วยนะคะ มีเท่านี้นะคะใน6คนนี้ที่อ้อคัดเลือกมาแล้วนะทีมงาน คนที่ยังไม่เคย ลงถ่ายคลิปเพื่อนก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคในการทำยูทูบเบอร์ฉบับของพี่อ้อม5เทคนิคนะคะ มีเทคนิคแบบไหนบ้างเนาะ เตรียมอาวุธ มาด้วย เทคนิคของเราคือเวลาเรา เทคนิคข้อที่แรกคือเวลาเราเจออุปกรณ์ไว้แบบจดเขียนหัวข้อนะคะเพื่อนนี่ มีสมุด ไว้แบบจดเขียนหัวข้อนะ แล้วก็ปากกา แล้วก็ใช้แค่ปากกาเงินแล้วก็ปากกาแดงนะคะ ในการทำงานเขียนหัวข้อ นี่คิดเองเลยนะ <laughs> แต่หาว่าไม่เตือนนะ <laughs> เตือนแล้ว การทำยูทูบที่ดีนี่คือหมายถึงว่า เราถึงว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ ของพี่แค่เป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัด เป็นพนักงานฝึกหัดด้วย แต่พี่อ้อมไม่อยากดราม่าขนาดนั้นแต่ว่า อยากช่วยครูโรงเรียนเก่าคือ ครูนกจิ้มลิ้นนะคะเหมือนว่าพวกพี่เคยเรียนกันแล้วเนาะ พี่บางคนยังไม่เก่งเรื่องการพูดภาษาการทำงานยูทูบพี่หนูตั้งใจฟังให้ดีนะ ที่เราได้ไปทำงานหนูเวลาทำเวลาวันหยุดว่างๆและ ได้นี่ด้วยนะได้ความรู้ด้วยนะ ได้ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับหนูด้วย ผมเห็น พี่เป็นคนสำคัญสำหรับหนูมากนะพี่โน เดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนเวลาฝนตกด้วยนะคะน้องเพื่อนอยากเห็นไหมเอ่ยในหมู่บ้านโอ้โหบางแก้วนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือเราต้องอ่านคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เราถามที่แฟนคลับเข้ามาถามนะ พี่อ้อมเคยมีหาเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ว่า มีนอนนี่ช่วยเอาไว้ ฟ้าเกต เป็นคนช่วยไว้แล้วก็พี่โหน่ด้วย ถึงพี่ รักเขามากที่สุด เพราะว่าพี่ไม่อยากโดนพวกไอ้ พี่ไม่อยากตกงานในงานทำยูทูบเลย พี่ชอบรักงานนี้มาก เพราะพี่รักผู้ชายคนนี้มากก็คือพี่โหน่ บางทีตอนสมัยเด็กเรียกว่าป๊าป๊า ตอนนั้นแหละ โตมาก็คืออยากเรียกอีกครั้ง ขั้นตอนที่3ก็คือเราต้อง เขียนหัวข้อให้กับหัวเรื่องในคลิปนี้อย่างเช่นในคลิปของพี่อ้อมก็คือ สอนให้เด็กในการ เป็นยูทูบเบอร์ นั่นเองนะคะ อ้าวคลิปใกล้ตัดแล้ว ขั้นตอนที่4ก็คือ เราต้อง สร้างคอนเทนต์งานให้ดีขึ้นฝ่ายเดิมนะคะแล้วก็ทำมั่นใจ เชื่อว่ามีคนดูเยอะแน่นอน ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ คุณพี่ก็ทำได้นะ ลองใช้เทคนิคหนูก็ได้ขั้นตอนที่5ไม่ท้ายสุดสุดท้ายไม่ท้ายสุด มาก็เรียนรู้จากเราได้นะ เราที่ถึงพวกเองมากด้วยแล้วก็ถึงพี่หนูมากด้วย ขั้นตอนที่5ก็คือเราก็ต้องถ่ายคลิปให้โฟกัสให้แสงเข้ามาหาเรานะ ได้ดูผิวขาวอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วย คลิปนี้พอมีความรู้ยังไงมาคอมเมนต์บอกเลยนะคะแล้วก็แล้วพี่ว่าจะทารามนี่ตื่นแล้วนะเดี๋ยวนะ พรีเซนต์งานให้นะ